หลักนะคะกลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลนะคะก็จะมีธุรกิจหลักอยู่สามประเภทนะคะธุรกิจแรกคือเอทานอลนะคะเอทานอลก็คือกำลังการผลิตอยู่ สี่แสนลิตรต่อวันนะคะก็จะมีสองเกรดด้วยกันเกรดแรกก็คือเป็นเกรดเชื้อเพลิงนะคะที่ผสมในรถเติมเป็นแก๊สโซฮอล์นะคะเกรดที่สองก็คือเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะคะเกรดอุตสาหกรรมก็คือเจลล้างมือต่างๆนะคะผลิตภัณฑ์นำฆ่าเชื้อต่างๆนะคะธุรกิจที่สองจะเป็นธุรกิจแป้งมันสำปะหลังค่ะธุรกิจตรงนี้เนี่ยเรามีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ตันต่อปีนะคะเราจะผลิตหลักๆเนี่ยเราจะผลิตแป้งได้มีสามประเภทนะคะแป้งที่หนึ่งคือเป็นเรียกว่า native starch ก็จะเป็นแป้งที่ใช้ในเรื่องทำอุตสาหกรรมนะคะถัดไปเราก็จะมีแป้งมันออร์แกนิกนะคะแป้งมันออร์แกนิกเนี่ยหลักๆนะคะก็จะเป็นแป้งที่ นำไปเป็นอาหารนะคะส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าออร์แกนิกเนี่ยจะเป็นตัวที่ ไม่มีเชื้อเลยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็น product ที่เป็นพรีเมียมนะคะถัดไปเป็นอีก product หนึ่งนะคะเป็น product ใหม่ที่เรียกว่าแป้ง flour นะคะแป้ง flour เนี่ยจะเป็นแป้งที่มีไฟเบอร์สูง low จี ไอ นะคะเป็น non จี เอ็ม โอ นะคะตรงนี้เนี่ยแป้ง flour ของเราเนี่ย คุณลักษณะสมบัติของมันเนี่ยสามารถเป็นทดแทนแป้งสาลีได้อีกหนึ่งธุรกิจนะคะเรียกว่าเรามีชื่อบริษัทอุบลไบโอเกษตรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทที่มาโฟกัสเรื่องของพืชเกษตรอินทรีย์ตัวอื่นนะคะก็ได้แก่ข้าวได้แก่กาแฟนะคะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่เราจะมาโฟกัสทำด้วย ตัวเอทานอลเนี่ยก็จะเติบโตทุกๆปีนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัว growth ขนาดนั้นนะคะทุกปีเอทานอลก็จะโตปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะคะเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยนะคะ slow down ไปแต่ตอนนี้พอเริ่มเปิดเมืองเนี่ยตอนนี้คนกลับมาใช้เยอะมากนะคะตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยคนใช้เอทานอลที่เป็นเกรดเชื้อเพลิงนะคะก็อยู่ประมาณสักสี่ล้านกว่าลิตรต่อวันนะคะก็จะมีการเติบโตทุกๆปีตอนนี้ธุรกิจหลักๆรายได้นะคะเราก็ยังจะอยู่เป็นเอทานอลเป็นหลัก นะคะเอทานอลเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยหลักๆก็คือตัวมันสำปะหลังนะคะมันสำปะหลังเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเทรนด์นะคะของตลาดโลกเนี่ยมันมาในเรื่องของ health เป็นหลัก นะคะวันนี้มันสำปะหลังที่เราออกส่งออกไปในเรื่องของออร์แกนิกกับตัว flour เนี่ยต้องบอกทุกๆปีโต สอง digit ทุกๆปีนะคะตอนนี้เราทุกๆปีเราโต double ตลอดนะคะล่าสุดปีนี้เราส่งออกแป้งมันแปะออร์แกนิกกับตัว flour เนี่ยฮะประมาณ ห้าหมื่น ตันนะคะส่วนปีหน้าเราก็คิดว่าเราจะโตขึ้นไปอีกน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น ตัน ตลอดปี เรื่อง food นะคะ บริษัทที่จะโฟกัสเรื่อง food เรื่องแป้งนะคะ ไปในตรงนี้เนี่ยจะโตขึ้นไปถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอทานอลก็จะเหลือสัดส่วนประมาณ สามสิบ ไม่ใช่เอทานอลไม่โตนะคะ เอทานอลก็ยังโตทุกๆปีอยู่ แต่ว่าสัดส่วนเราจะมาโฟกัสเรื่องที่เป็นอาหารเรื่องสุขภาพมากขึ้น ปี หกสี่ เราก็เราตั้งเป้าว่าเราน่าจะจบได้ประมาณสัก หก หกพัน กว่าเกือบ เจ็ดพัน นะคะ ส่วนปีหน้าเนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าล้านนะคะรวมทั้งทั้งกลุ่มทั้งหมด หลักๆกำลังการผลิตจะเริ่มมาจากตัวแป้งมันสำปะหลังเป็นหลัก ตอนนี้สัดส่วนแป้ง native คือแป้งทั่วไปเนี่ยเรายังอยู่สัดส่วนอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวออร์แกนิกเนี่ยอยู่ สี่สิบ นะคะ ปีหน้าเราพยายามจะทำให้ตัวออร์แกนิกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวออร์แกนิกต้องบอกว่าราคาขายเนี่ย แพงกว่าตัวแป้งปกติเกือบหนึ่งเท่าตัวนะคะ ตรงนี้ก็รายได้จะจะโตด้วยในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราทำเป็น high value added เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเราก็จะมีขยายกำลังการผลิตด้วยนะคะ ในในส่วนของแป้งมัน flour จะเป็นเรื่องของทดแทนเรื่องของพวกแป้งสาลีพวกนี้ค่ะ ในธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเอทานอลนี่ก็จะทรงๆนะคะ เพราะว่าหลักๆมันก็จะขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลเป็นหลักนะคะ แต่ส่วนของแป้งมันนะคะ ต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าแรก นะคะ ที่เรียกได้ว่ามาส่งเสริมในเรื่องของตัวออร์แกนิกนะคะ กับ flour เป็นหลักนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้ตลาดมันโตมากนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องของการแข่งขันนะคะ วันนี้มันยากที่สุดคือต้นน้ำ ในเรื่องลองหาวัตถุดิบที่ได้คุณภาพและปลอดสารเคมีนะคะ บริษัทเราทำมาเป็น เจ็ด ปีแล้วนะคะ เรียกว่าอุบลโมเดล ทำตั้งแต่ต้นน้ำขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของเรื่องการแข่งขันในตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครเข้ามาแล้วจะ เข้าทำได้เลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารพิษเนี่ยกว่าจะปรับเปลี่ยนดินเนี่ยก็คงไม่ต่ำกว่า สาม ปีแน่นอน วันนี้บริษัทเราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ในเรื่องของการแข่งขันบริษัทเรามองว่าคนที่จะเข้ามาทำเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะ จนถึงว่าจะได้รับรองมาตรฐานนะคะ ไปถึงจุดตรงนั้นเราก็มองว่าวันนี้เรายังเป็น number one อยู่ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ส่วนตลาดเนี่ยต้องบอกว่าตอนหลังๆเนี่ยตลาดคนส่วนใหญ่ในโลกนะคะเรื่องมาโฟกัสเรื่องของสุขภาพมากขึ้น วันนี้อย่างที่บอกว่าโต สอง digit สอง digit ตลอดเนี่ยแล้วเราก็มองว่าวันนี้ตลาดยังมี room ให้เล่นอีกเยอะค่ะ หลักๆนะคะเเงินที่เราได้มานะคะหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการที่ปรับปรุงของตัวระบบโรงเอทานอลนะคะจากเมื่อก่อนผลิตได้ สี่แสนนะคะอาจจะลงทุนนิดหน่อยแล้วกำลังการผลิตขยายขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ cost หรือต้นทุนเราเราต่ำลงนะคะแต่หลักๆที่เรามาโฟกัสก็คือเราจะมาโฟกัสในเรื่องของตัวมันสำปะหลังนะคะเราจะมีลงทุนในเรื่องของ flour แป้ง flour นะคะอย่างที่บอกว่าไปทดแทนแป้งสาลีนะคะจะลงอีกหนึ่งลายผลิตอันที่สองก็คือเราจะมาลงทุนในเรื่องของทำ organic syrup ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยเขาเอาไปทำไซรัปด้วยอ่านะคะตรงนี้เราก็จะมาลงทุนเพิ่มเติมเพื่อนำไปต่อยอดในเรื่องของพวกขนมต่างๆ ฝากนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะก็กลุ่มบริษัทอุบลไบโอเอทานอลนะคะก็จะมีการเติบโตทุกๆปีนะคะวันนี้เราก็ได้นำเงิน ไอ พี โอ มาก็จะมีมาลงทุนขยายกำลังการผลิตนะคะหลังจากนี้เราก็จะเน้นเป็นเรื่องของ food เป็นหลักนะคะก็จะเน้นใน food ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะซึ่งมันเป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้วนะคะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ